ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย
เติมเข้าด้วย S ยี่สิบหก PE Gold โฉมใหม่ที่ไม่ได้มีแค่สารอาหารสำคัญ เก้า อย่าง แต่ยังมีสารอาหารดีๆ อีก เก้า ชนิด
เช้าวันนี้ต้องบอกว่าคุณแม่สุดแซ่บมาร่วมรายการกับเรานะฮะ มีลูกสี่คนแต่หุ่นยังแซ่บมาก
จริง ดีมาก
จนหลายคนอิจฉาหนักมากกุ๊บกิ๊บต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ
โอ้
ขอต้อนรับพลอยชิดจันทร์และน้องชิลลี่ครับ
จริงๆ สวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องชิลลี
น่ารักจริงๆ
นี่
่
ชิลลี่สวัสดี
เรียก ถามถามชิลลี่ก่อนเข้ารายการบอกว่าชิ
เรียบร้อยมากอ่ะ
ว่า
ลลี่เคยมีใครเรียกหนูแบบนี้ไหมลูก
อ่าฮะ
อืม
ชิลลี่มีไหมลูก
เสียงสูงมาก
ชิลลี่แบบว่าไม่เคยน่ารักมากเลยอ่ะเรียบร้อยจัง
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่คะ
ชิลลี่อายุเท่าไหร่คะ อ๋อ
พูดได้ไหม
เขิน
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่านี้เอง
ค่ะเขิน
สี่ค่ะ
เท่าไหร่
สี่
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 สี่คนโต
ขวบ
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 หกใช่ไหมคะ
คนโตหกค่ะ
เอ้ย
พี่พลอยถามหน่อยมีลูกสี่คนเนี่ยเอาเวลาที่ไหนดูแลตัวเองหุ่นถึงได้แซ่บขนาดเนี้ย
โอ้พี่บอยจริง
ตอนตอนที่มีคนแรกๆเนี่ยก็ยังแบ่งเวลาไม่เป็นยังจัด
ค่ะ
อือหือ
จัดเวลาไม่ได้ทุกอย่างทุ่มไปกับลูกหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้
ค่ะ
อือหือ
ก็เริ่มแบบ balance ตัวเองว่า
เอาหนูมีเห็นออกกำลังกายบ้าง
เราก็ต้องแบบอ่ามีเวลาให้เราบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยก็ออกกำลังกายก็ต้องมาออกที่บ้านแล้วบางทีไปออกไปข้างนอกเราก็กว่าจะขับรถเลยไม่ค่อย
อืม
อืมอืม
ทันมาที่บ้านก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวไปเลย
ค่ะ
อืม
เด็กๆก็ออกด้วยอย่างเงี้ยต่อยมวยด้วยกันคือมาแจมตลอด
เออเล่นด้วยอืม เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกกว่าจะขับไปเดี๋ยวก็มา ใช่ไหมลูก
ใช
ใช่ไหมค่ะ เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
มามีก็เลยแบบว่าต้องแบบว่าทำกิจกรรมที่บ้านก็ดีเหมือนเราได้ทำกิจกรรมกับลูกๆเพิ่ม
อืม
สี่คนเนี่ยมันก็ท้าทายมากนะฮะ
ขึ้นด้วย ใช่
คุณมัน
ใช่
คุณ
แล้ว
ไหมฮะ
มันคือแบบ
แล้วพลอยติดติดกันด้วยอะพี่วูด
มัน
เออ
ดี้คือแบบว่า
คือกิจกรรมฮารุโหดนะสี่คนน่ะ
อืม
แล้วก็สี่คนไล่เลี่ยกันหมดเลยอ่ะ
คุณ คุณแม่ไม่ต้องเข้ายิมเลย burn ตลอด
ใช่ burn ตลอด
แค่วิ่งไล่จับลูกเนี่ยก็สามารถเผาผลาญไปได้แล้ว
วิ่งตามลูก
ใช
หลายแคลอรี่
่
เออ
เรื่องอาหารการกินนี่คือประเด็นที่เราอยากจะคุยเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้พอได้มีโอกาสมาร่วมรายการกับเรา
ใช่
แล้วพูดถึงแคมเปญที่เกิดขึ้น ล่าสุดการกินของลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะอย่างที่
ครับ
ค่ะ
บอกคืออย่างเราก็ได้ได้เคล็ดลับจากทางคุณหมอคุณหมอก็
ๆอือ
ค่ะ
แนะนำให้
หือ
ครับ
ด้วยว่า
อืม
อย่างน้องเนี่ยกินน้อยแล้วก็เป็นคนแบบชอบกินเฉพาะอาหารที่เขาชอบอะไรเงี้
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ยกินยากเราจะทำยังไงคุณหมอก็อาจจะเอาของที่เขาชอบเนี่ยมา mix and match อยู่ในอาหารเมนูนั้นๆอะไร
อืม อืม
อืม
เงี้ยอาจจะทำให้เขากินได้ดีขึ้น
อืม
ลูกไม่อยากกินข้าวใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ ไม่ค่อยชอบไหม
ใช่กินข้าวก็จะอมด้วยค่ะพี่วูดดี้แล้วก็
ครับ
อือหือ
บางทีเหมือน ต้องมีผลไม้แซมตลอดเพราะเขาชอบผลไม้อะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าเอาเอาของที่เขาชอบมาอยู่ในอาหารด้วยหรือแม้แต่จะกินนมอย่างเงี้ยบางทีก็ยากเหมือนกันกว่าจะบิ้ว
ค่ะ ค่ะ ถือวิวให้ได้ได้
กินนมหมดได้อย่าง
อืม
หนูไงหนูเป็นตอนเด็ก
เงี้ย
กว่าจะเรียกให้กินนมกว่าจะอะไรก็เนี่ยเอาวางไว้
อืม
วางไว้แล้วก็ทำมันนะเออแคะแคะคุณคะดิฉันเป็นคนไม่ใช่ม้าค่ะคุณ
มันเลยเป็นแคระไงใช่ไหม ชิลลี่จ๋า
มันเลยเป็นแค่ชิลลี
ชิลลี่อยาก
น่ารักจัง่เลย มองอะไรอ่ะมอง
อยากจะสูง
เออ
มองจอรายการเหรอหรือว่าอะไร
สูงไหมคะ
หน้า
แล้วหนู
ชิลลี่
หวานมากอ่ะ
แต่หนูอยากรู้ว่าพอคุณหมอแนะนำพี่พลอยแล้วเนี่ย พอปรับแล้ว มันดีขึ้นเลยไหมคะ
ก็เริ่มเริ่มค่ะเหมือนเราเราเราต้องขยันด้วยเหมือนรู้สึกว่าคุณแม่เนี่ยต้องคิดต้องมีไอเดียว่าอ่ะวันเนี้ยเราเราทำอะไร
อืม การเลี้ยงลูกก็คือต้องมีวิธีเขาเรียกอะไรนะความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันเนาะ
อืม ใช
ใช่
่ใช่เพราะ
เออ
คือบางทีมันเป็นเรื่องเรื่องเล็กๆที่เราก็อาจจะแบบว่าคาดไม่ถึงอะไรมันแค่นิด
เด็กๆเนี่ยชอบอะไรเนาะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะ
เดียวเองแค่บางทีวันเนี้ยอ่าสมมติเอาผลไม้มาใส่ในนมอย่างเงี้ยเขาก็ดื่มนมได้ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เห็นว่า วิธีการที่ดีคือให้ลูกเนี่ยมาร่วมช่วยทำอาหารด้วยก็จะดีแล้วก็คอยชมเขาใช่
อ่าลูกลูกจะไปกับปวน
คอย
ไหม
แม่แล้วลูกลูกลูกจะคว้านม
ชม คอยหยอด
ใช่
แม่แล้ว
เออ
พูดถึงนมเลยคว้านมแม่เลยดูสิชิลลี่
ลี่ พานม นมคนละนมค่ะชิลลี่
นี่แล้วตรงหน้านี้นะเรานะคะก็มีแบบโอ้โหอาหารการกินที่แบบมีผลไม้มีเป็นซีเรียลนะ
เออ เออ อืม
อือหือ
คะเดี๋ยวเราลองให้น้องชิลลี่ทำด้วยกันไหมอ่ะ
ใช
เอาไหมว่า
่
ลองไหม
ชิลลี่อ่ะชอบกินอะไรชอบทำอะไร
คือ อะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเราคิดว่าลูกไม่ชอบทานนะคะแต่พอลองให้เขาได้มาทำเองหรือว่าสัมผัสหยิบจับอะไรเงี้ยปรากฏ
ค่ะ เออเขาชอบอืมอ่ะ
ทานได้แล้วเขาก็ชอบอะไรเงี้ย
ครับ
ลองไหมอะ
ชิลลี่ชอบ
อ่ะ
ชิล
ทานอะไร
ชิล
ลี่
บ้างคะ
ลี่ลองซิชิลลี่ชอบอันไหนแล้วเราหยิบใส่เข้าไป
อันไหนคะ
ไหนลองสิคะจานนี้ผู
อันนี้อะไรเอ่ย มีอะไรอันนี้
ด้วย เออไหนสีสีเขาชอบอะไรที่สุดคะปกติแล้วชอบทานผลไม้อะไร
มะละกออันนี้หนูชอบแน่ๆ ผลไม้ที่ชอบคืออะไรคะที่ชอบที่สุด
ชอบทานอะไรคะ
เอาไหนลูกเอาผลไม้ไหนใส่ซีเรียลดีคะ
ชอบสตรอเบอรี่นะชิลลี่
บางทีเด็ก บางทีเด็กนะเขาแบบไม่พูดอะเราเดาใจเขาไม่ออกเหมือนกันเนาะ
อืม อืม
แต่เวลาอยู่บ้านคงไม่เงียบอย่างนี้หรอกใช่ไหม
ว่าแบบอยู่บ้านเงียบอย่างนี้
อ่าพูดอยู่ค่ะ
พูดอยู่แต่ว่าพูดน้อยใช่ป่ะคะเพราะเขาลูกหลายคนอะ
พูด เขาก็พูดนะคะแต่ละคนคือถ้าอยู่ด้วยกันจะแย่งกันพูดอยู่แล้ว
กันพูดอ่า
อืมอืม
ใช่
เจียวจ้าว
อ่ะชิลลี่ชอบอะไรลูกชอบไหน
อ่ะชิลลี่ตักเลยหนูอยาก
ตักเลย
ชิลลี่ค่ะ
ใส่อะไรบ้าง
ชอบอะไรคะ
ชิลลี่ออกทีวีชิลลี่ต้องทำงานหน่อยนะคะอย่าให้แม่ทำงานคนเดียวนะชิลลี่
อาชิลลี่มาช่วยกันช่วย
อ่าอ่าอ่าแม่
อ่า
กัน
พลอยค่ะแม่พลอยช่วยอันไหน
ตักเลย
อ่าตักเลยชิลลี่
ที่ลูกชอบกิน
อ่ะอ่ะอ่ะใส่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 ช่วย
เอาอะไรดีใส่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 
จริงๆเนี่ยกิ๊บจะบอกนะว่า
ป้าช่วย
อ่านี่เรานี่ใส่เนาะ
จริงๆแล้ว ยูไม่มีลูกยูไม่รู้
อืม ว่า
การที่ลูกเนี่ยกินยาก
มีมะม่วงไหม
อืม
หรือว่าแบบเลือกกินอมข้าวมันเป็นปัญหาโลก
ลองชิมมะม่วง ชิมชิม
เครียดนะ
แตกที่แม่
อืม
พ่อแม่เครียดจริง
เครียดมาก
มันสะสมด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นปีนะ
ใช่
ๆอืม
ใช่
พ่อแม่ก็แบบเอ้ยแล้วเราทำยังไงต่อ
เออเราต้องทำยังไงต่อ
มองหน้ากันแล้วก็มึนตึ๊บ
ใช
เราก็ไม่รู้จะทำยัง่ไงเพราะเดี๋ยวกลัวลูกไม่โตไงเออ
บางทีเราก็แบบว่าเออจะลองดูปล่อยให้หิวดูบ้างว่าเขาจะ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาทานไหมคะพอหิว
ทานไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยคือเด็กก็จะห่วงเล่นบางทีอาจสมมติอ่ะปล่อยเขาก็จะวิ่งไปเล่น
อ่าเขาก็ลืมเออไม่
อืม
ไปนั่นไปนี่ละอะไรอย่างเงี้
สนใจ
งั้นเรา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 จะต้องมีการชมนะพี่อยากรู้ว่ามันอย่างหลานเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเนี่ยสมมติเขา
ยค่ะ
เออ
กินกินผัก
เก่งจังเล
เก่งมากครับ
ยเออเออ
อย่างเงี้ยมัน work ไหม
work ค่ะพี่วู้ดดี้ work เลยยิ่งอันเนี้ยมีพี่
ต้องคอยช ม
เออ
น้องอย่างเงี้ยสมมติว่าอุ้ยชิต้าวันนี้ใครกินเร็วกว่ากัน
เออ อันนี้ก่อนกันอ่าคน
ครับ
ใครกินเก่งกว่ากันอย่างเงี้ยมาบอก
นั้นเก่ง ชอบแข่งให้แข่งกันหน่อย
แต่แต่วูดดี้แนะนำว่าอย่าโกหกลูก
อ่าเขาก็จะมาบอก
เอออย่าง
อืม
อืม
เช่น
เช่นบอกว่าอุ้ยถ้ากินแล้วเนี่ยนะถ้ากินแล้วเนี่ยผีจะไม่มาหลอก
เออเออชอบทำอย่างเงี้ยทำไม
อ่าใช่มันไม่
พ่อแม่จะ
อ่ะ
ควรไม่ควร
พ่อแม่คนไทยเนี่ยจะเข้าใจอะไรผิดๆแต่ลูกเนี่ยโตขึ้นมากลายเป็นเด็กซึ่ง
เออชอบหลอกผีลูก
เนาะ
อืม
กลัว
กลัวขี้
กลัวโน่นกลัวนี่ก็ได้
อืม
กลัว
และเด็กรู้นะว่าพ่อแม่โกหกอยู่
อืม
อืม
จริงๆเช่นบอกว่าเดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปนู่นไปนี่ไม่ได้หรือว่า
แล้วก็ไม่พาไป
เออ
เออ
คือดังนั้นดังนั้นเวลาคุณจะบอกลูกเนี่ยสอนเนี่ย
เออ
ระวังอย่าโกหกอันนี้ฝากคลิปด้วยต้องพูด
เออจริง
อืม
ความจริงและพยายามโน้มน้าวให้เขา
อืม
เข้าใจเราให้ได้
เออจริง
อืม
อืมใช่
นะครับ
จริงนี่ที่เวลาพี่พลอยมาพูด
แต่ที่บ้านก็ไม่หลอกผีเหมือนกันใช่คุณ
ไม่หลอกใช่ไหมคะใช่อืม
ไม่หรอก
พ่อก็จะบอกเลยบางทีแบบอาจจะพี่เลี้ยงหรือคนอื่นอะไรเงี้ย
ดีกว่า เออ
ครับ
มาบอกลูกว่า
หลอก เดี๋ยวได้ไม่ได้นะ
จะมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ย
อืม
พ่อบอก
พ่อก็จะไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่มี
เออ
ใช่ไหมเดดดี้บอกว่าไม่มีผีใช่
หรือ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไหม
ไม่มีผีนะคะ
ใช่ไหมคะเออ
ต้องบอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยแต่เขาเขารู้จริงๆอย่างที่พี่วู้ดดี้ว่าคือบางทีคนโตเริ่มโตใช่ไหมคะ
หรือ ครับ
ค่ะ
เขาก็จะมากระซิบแบบมามีหลอกชีต้าใช่ไหมแบบบอกหลอกน้องใช่ไหม
ใช่ เด็ก
หลอก
อะไรเงี้ย
รู้เด็ก
น้อง
และผู้ใหญ่อ่ะ
รู้
ไม่รู้
คือคือโง่คิดว่าเด็กอ่ะไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
ผู้ใหญ่
เออ
ใช
อ่ะหลอกตัว่เอง
จริงๆอ๋อมันไม่ใช่นะ
และวิธีที่บอกว่าถ้าลูกไม่กินเนี่ยจะตีอันนี้วู้ดดี้ขอร้อง
ไม่ไม่ได้นะ
โอ้โห
อืม
ใช้ไม่ได้เลย
พ่อแม่บางคนเรายังเห็นเขาเลี้ยงลูกบอกว่าน้อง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 ก๊อตครับถ้าไม่
อืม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 
ค่ะ
กินตีนะครับเราแบบเราก็ไม่กล้าบอกเขาไง
เออ อืม แต่อย่างพี่พลอยมาวันนี้กิฟได้ความรู้เผื่อแบบลูกโผล่หัวออกมาเมื่อไหร่เราก็จะได้แบบเอาไปเลี้ยงได้
อืม
อย่างนี้ให้พี่
เนาะ
ใช่
พลอยฝากอะไร
ฝากหน่อย
ถึงคนทางบ้านคุณแม่ทางบ้านหน่อยที่กำลังเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ลูกนะมีพฤติกรรม
ค่ะ
อืม
กินยากเลือกชิม
ใช่ก็อย่างปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเรื่องว่าเออน้องกินน้อยกินยากหรือว่า
ค่ะ
ปัญหาโลกแตกที่เรารู้สึกว่าลูกไม่ทานอาหารอะไรเงี้ยจริงๆใจเย็นๆก่อนค่ะแล้วเราก็ค่อยๆสังเกตพฤติกรรมของเขาแล้วลองปรับดูอย่างพลอยเองเนี้ยเราก็เริ่มปรับทำกิจกรรมกับลูกทำอาหารกับลูกบ้างหรือว่าเอาอะไรที่เขาชอบมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
mix
อืม
and match อยู่ในมื้ออาหารนั้นๆเขาก็ทานได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงกันไปค่ะเดี๋ยวก็โตขึ้นมาได้
อืม เนาะเดี๋ยวหนูขอไลน์พี่พลอยดีกว่า
เอ๊ะกินใหญ่เลย
หนูว่าหนูน่าจะต้องใช้
<laughs> ได้ใช่มีอะไรเราก็ปรึกษากันได้เลย
ใช้ความรู้ของพี่พลอยเยอะแยะมากเลย จิลลี
ชิล่ลี่กินใหญ่เลยอ่
วันนี้ที่ได้จาก
มะม่วงอ
ะ
ที่ได้จากพลอยก็คือมันต้องใจเย็น
ร่อยไหมลูก ใช่
มันต้องใจเย็น
อืม
ใจร้อนเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่แล้วมันต้องมี
มาก
อืมอืม
เทคนิคในการเลี้ยงลูกในการผสมผสานหลาย
ๆ
ๆ
อืม
อืมใช
อย่างเนาะอ่าวันนี้ขอบคุณพี่พลอยชิดจันทร์และน้อง
่
ขอบคุณนะค
ชิลลี่
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ภาพกับพลอยชิจันไว้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของโครงการ City Day ของเราหน่อยดีกว่าธัญญา
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าปัญหาการเอ่อทานยากของเด็กๆเนี่ยช่างเลือกเนี่ยคิดว่าเจอกันแทบจะทุกบ้านแม้กระทั่งตอนพวกเราเด็กๆนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณพลอยชิดจานแล้วก็คุณแม่ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะแก้พฤติกรรมกินยากช่างเลือกของลูกน้อยนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆจาก S ยี่สิบหก PE Gold กันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้เพราะว่า sixty days challenge ตัวเล็กจัดหนักเนี่ยจะดูแลแล้วก็พัฒนาดูแลพัฒนาการของทั้ง สาม ครอบครัวไปจนครบ หกสิบ วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันว่าน้องๆทุกคนเนี่ยโตสมวัยแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นยังไงบ้าง
เป็นครั้งแรกนะครับที่นมผง เอส ยี่สิบหก พี Gold สูตรเสริมอาหารสารอาหารนะครับถึง เก้าบวกเก้า ชนิดสำหรับเด็กตัวเล็กกินยากช่างเลือกเนี่ยแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยปรับพฤติกรรมกินยากช่างเลือกของเด็กตัวเล็ก
ค่ะ
สนับสนุนกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับอ่ะในระหว่างที่น้องๆจะมีการปรับพฤติกรรมเนี่ยคุณแม่ก็ควรเสริมด้วยนม เอส ยี่สิบหก พี อี Gold
อือหือ
ที่ช่วยเติมสารอาหารที่ขาดหายไปเพราะเป็นเด็กกินยากช่างเลือก
ค่ะ
อยากให้ทุกคนคอยติดตาม episode ต่อไปของทั้งสามคู่
อือหือ
นะฮะและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พี อี Club
ค่ะ
พี อี Club เพื่อร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปช่วยลูกตัวเล็กๆและติดตามข้อมูลดีๆสำหรับเด็กตัวเล็กๆกินยากโดยเฉพาะได้ที่
ค่ะ
Facebook พี อี Club และ ไลน์ at พี อี Club สมัยนี้แบบเนาะเด็กโตขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอก ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ได้มีโอกาสร่วมแคมเปญนี้กับ
ครับ
S ยี่สิบหก พี Go ว่าเด็กไทยไม่ใช่เด็กไทยเด็กทั่วโลก
ครับ
ใช่
กินยากเหลือเกิน
ตอนเด็กๆเรายังมี
ใช่ครับ ผักผมนี่
แต่คนนี้คงไม่อ่ะ
ผักหยีเลยจริงๆ
ตอนเด็กกินไหม
เออ
ไม่กินเลยครับผม
อ๋อไม่กินผักโอเคแสดงว่าต้องมีปัญหาเหมือนกันนะคะ
แต่แต่แต่ละบ้านปัญหามันไม่เหมือนกัน
ใช่พี่
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแต่เราเราควรจะรู้ว่าเอ่อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ซึ่งสามารถที่จะช่วยส่งเสริมเด็กเหล่านี้ได้
ครับ